ดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้มาติดตามผลการทำงานของ3เกลอในเรื่องของทุเรียนครับอยู่ที่บ้านเขานิพันธ์ตำบลคลองฉนวนอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่นี่ครับโอ้โหเจ้าของสวนทุเรียนเขามีทุเรียนถึง600ต้นอายุ7ปีที่สำคัญครับเขาเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่อายุเพิ่ง35ที่สำคัญจบวิศวะนะครับด้านวิศวะเครื่องกลซะด้วยทำงานอยู่กรุงเทพอยู่ที่ต่างๆเป็นเวลา 6-8 ปีที่สำคัญครับโอ้โหกลับมาดูแลสวนทุเรียนปลูกด้วยมือของตัวเองทุเรียนอายุ7ปีนี่นะครับทุกต้นปลูกด้วยมือของตัวเองแล้วที่สำคัญครับเขาบอกว่า3เกลอเวอร์แพนมาช่วยเขาในเรื่องของต้นโทรมใบเหลืองเพิ่มผลผลิตในปีนี้เป็นอย่างไรมาติดตามกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับสองท่านครับ
นี่ครับ
โอ้โหเรียนเชิญเจ้าของสวนครับ
ครับผมชื่อเจษฎาเชาเจริญครับชื่อเล่นชื่อบอยครับ
โอ้โหพี่บอยนะครับ
ครับ
อีกท่านหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสาธิตลิขชัยนะคะ ก็เป็นที่ปรึกษาของน้องบอยค่ะ
โอ้นี่คือที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับ
ค่ะ
มีชื่อว่าพี่ทิพย์นะครับ
พี่ทิพย์ค่ะ
พี่ทิพย์ครับทำไมถึงพาผมมาสวนแห่งนี้ครับ
ค่ะก็เห็นสวนของหลานชายนะคะ คนนี้คือหลานชาย เขามีปัญหาเรื่องรากเน่าคอดินนะคะ แล้วก็เคยมาแนะนำเขา เขาก็อย่างว่าก็ไปเมื่อก่อนเขาก็ทำแบบเหมือนกับทั่วไปนะคะ แต่มีปัญหาอย่างที่บอกนะคะ ก็เลยมาแนะนำน้องก็เลยเปิดใจนะคะ ลองใช้คู่หูกับปุ๋ยหญิงเกษตรของเราค่ะ
นี่คือเรามาแนะนำ
ใช่ค่ะ
นี่คือหลานชาย
ใช่ค่ะ
พี่บอยครับปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับผม
35ครับ
เห็นว่าจบทางด้านวิศวกรรมมานี้เรื่องไหนครับ
จบวิศวกรรมเครื่องกลจากพระจอมเกล้าธนบุรีครับ
โอ้ไปทำงานที่กรุงเทพหรือที่ไหนครับ
ทำงานอยู่บริษัท ครับประมาณ 6-7 ปี
โอ้เหรอครับ
ครับ
แล้วคิดยังไงครับถึงมาทำสวนทุเรียนแห่งนี้ครับ
ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่
ครับ
ครับ
ทุเรียนนี่เป็นสายพันธุ์อะไรครับ
สายพันธุ์หมอนทองครับ
อายุ
อายุ7 ปีครับผม
จำนวนทั้งหมด
600 กว่าต้นครับ
600กว่าต้น
ครับ
นี่พี่บอยปลูกเองหรือเปล่าครับ
แปลงนี้ปลูกเองครับ <laughs> ครับ
ด้วยมือตัวเราเองเลย 600กว่าต้นนี่มันกี่ไร่กันครับ
เนื้อที่ประมาณ30 กว่าไร่ครับ
ครับเรามีความรู้ด้านทุเรียนนี่อย่างไรครับ
ปกติก็คือที่บ้านก็คือมีพ่อแม่คือ มีแปลงทุเรียนแปลงอื่นอยู่แล้วครับ
เราเห็นมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับ
ก็มีความรู้แต่ว่าแอบไปเรียนวิศวะไปทำงานวิศวะ
ครับ ใช่ใช่ ใช่
เพราะอะไรครับตอนนั้นถึงไปคิดจะทำงานด้านนั้น
ก็ตาม ไวครับมันยังคิดสนุกยัง
ค้นหา
ใช่ยังไม่อยากกลับบ้านใช่ครับ
เจอเพื่อนเจอฝูง ไอ้ความรู้ความสามารถเราก็ยังอยากไปตื่นเต้นกับโลกอยู่
ใช่ครับ
เอาล่ะครับเมื่อกลับมาเนี่ย เมื่อ7 ปีที่แล้วถูกไหมครับ
ครับ
ตอนนี้ต้นทุเรียนอายุ7 ปี
ครับ
เราก็ปลูกตามที่ได้รับการต้นตระกูลเราบอกมา
ใช่
แล้วมันเป็นอย่างไรครับปัญหาก่อนที่ล่วงหน้านั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นในสวนแห่งนี้บ้าง
คือก่อนหน้านี้คือตรงกลางครับตรงกลางของทุเรียนนะครับผมจะปลูกมะนาว
อ้าวทำไมไปปลูกมะนาวซะล่ะครับ
ครับ ก็คิดว่ากว่าที่ทุเรียนมันจะได้รับผลก็คือมะนาวมันจะได้ รับผลผลิต ไปก่อนไง
อ๋อ
ครับ
เอามะนาวมาหล่อเลี้ยงก่อน
ใช่ใช่
หาเงินจากมะนาวก่อน
ใช่ใช่
แล้วมาเกิดอะไรขึ้นกับทุเรียนของเราครับ
ก็จากนั้นก็คือมะนาวแบบมามันถุงพุ่มมันกว้างครับมันก็เลยมา เหมือนว่าความชื้นในแปลงเยอะก็เลยทำให้ต้นทุเรียน เรา มีอาการ
ป่วย
ป่วยใบเหลืองแล้วก็เกิดไฟทอปโธราอะไรพวกนี้ครับ
โคนเน่ารากเน่าคอดิน
ใช่
ก็เกิดขึ้นปลูกมะนาวไปกี่ปีแล้วครับถึงรื้อมะนาวออกเนี่ยทุเรียนอายุกี่ปีแล้ว
ก็ หลังจาก นี่ก็คือประมาณ5 ปีอะครับ
5 ปี
ครับ
ก็หมายความว่าทุเรียนจมอยู่กับความทุกข์ระทม
<laughs> ใช่
กับโรค
ใช่
รากเน่าคอดิน
ใช่ใช่
ใบเหลือง
ครับ
ตอนนั้นใบมันเหลืองเนี่ยตอนพออายุ5 ปีก็เริ่มใบเหลือง
ใช่
6 ปีพี่ทิพย์ก็เข้ามาเจอ
ใช่ค่ะ
หลานเรามาเยี่ยมหลานเรา
ใช่
ก็มาเจอพอดี ตอนนั้นลักษณะของต้นมันเป็นไงครับตอนอายุ6 ปีอะ
มันก็มีอาการ
ใบเหลือง
คือใบเหลืองเป็นโรคเน่าคอดินนะครับมัน
อ๋อแบบเอาหนักเลยว่างั้นเถอะ
โคน ต้นเน่า
ใช่ใช่ใช่
เอาแล้วตอนที่มันให้ผลผลิตครั้งแรกนั้นมันอายุกี่ปีครับทุเรียนเราเนี่ย
5 ปีครับ
5 ปี
ครับ
ตอน5 ปีนั้นต้นมันก็เริ่มโทรมแล้วสิครับ
ใช่ครับใช่
แต่ก็ให้ลูกไปด้วย
ใช่
ตอนนั้นได้ลูกมาสักกี่ตันกันครับตอน5 ปีนะ
ตอน5 ปีประมาณ ได้ประมาณ4-5 ตันนะครับ
600 ต้นนี่นะครับ
ใช่
ได้ 4-5 ตัน
ครับ
โอ้โหแปลว่าโรคลุมเล้าหน้าพอสมควร
ใช่
นะครับเอาละครับพาดผ่านมาที่ตอนที่ทุเรียนอายุ6 ปีแล้วก็เกิดที่เรียกกันว่ามรสุมของต้นโรคก็มาลุมเล้า
ใช่
นะครับต้นไม้ต่างๆก็เกิดอาการที่เรียกกันว่า
แต่คือตอนนั้นคือหมายถึงว่า เอามะนาวออกแล้วนะ
เอามะนาวออกแล้ว
ใช่ใช่
แต่โรคมันยังคงอยู่
ใช่แต่คือมันอาการมันก็ดีขึ้นแต่มันก็ยังมีอยู่ที่มันมีปัญหา
มีปัญหาอยู่
ครับ
คืออาการตกค้าง
ใช่ใช่ใช่
อาการแทรกซ้อนยังคงอยู่
<laughs> ใช่
แล้วไอ้ความแทรกซ้อนตอนนั้นนะครับ ลักษณะต้นมันก็ที่บอกเมื่อกี้ถูกไหมใบเหลืองต้นก็ยังเป็นโรคเหมือนเดิม
ครับ
ตอนนั้นเราได้มาสักกี่ตันกันครับ
ประมาณปีที่แล้วได้อยู่ประมาณ25 ตัน
แล้วมาเจอสามเกลอเวอร์แพนเนี่ย
ครับ
หลังจาก พอเก็บลูกไป
ก็คือ
พี่ทิพย์เข้ามาพอดี
หลังจากเก็บเกี่ยวปีที่แล้วก็คือใช้มา เต็ม ปีที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตนี่ก็คือใช้มาเต็มทั้งปี
ก็เรียกว่าปี 66 ต่อมาปี 77 เนี่ย
ใช่ใช่
ใช้ต่อเนื่องมาตั้งแต่เริ่มทำใบ
ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เอาละครับมาเข้าเรื่องกันแล้วครับว่า เราใช้สามเกลอเนี่ยนะครับมาในช่วงที่เรียกว่าเริ่มตั้งแต่เก็บผลผลิตไปแล้ว
ครับ
เริ่มทำใบ
ครับ
ยังไงครับพี่บอยครับ
ก็เริ่มแรกก็คือของผมก็คือผมฉีดโคนฉีดลำต้นก็คือหมายถึงว่าล้าง สารนะครับ
ครับ
ครับ
ใช้คู่หูเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ล้างสารก่อน
ใช่
นะครับอัตราส่วนนี้ตอนนั้นใช้ยังไงครับ
ก็คือใช้2 ชุดต่อ 1,000 ลิตร
2 ชุดน้ำ1,000 ลิตร
ใช่ครับ
แล้วทั้งฉีดทั้งราด
ใช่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 
เทโคนเลย แล้วตอนนั้นน่ะเราใช้หญิงเกษตรหรือยังครับ
ตอนนั้นคือใช้พร้อมกันเลยของผมครับ
พร้อมกันเลย แล้วหญิงเกษตรทำยังไงครับ
ก็คือหว่าน โคนเนี่ยครับใส่เป็นปุ๋ยปกติเนี่ยครับ
อ๋อเป็นปุ๋ยแบบเหมือนเคมีที่เราใส่
ใช่ใช่ใช่แต่อาจจะอัตรามันเยอะเพราะว่ามันปลอดภัยมัน
ก็ฉีด ปลอดภัยเราเลยใช้มากขึ้น
ครับ ใช่
เอาล่ะครับตอนนี้พอเราพ่นไปสักดูแลเรื่องทำใบเป็นยังไงและเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ
ก็เห็นว่าใบมัน มีการพัฒนาการแตกยอดสม่ำเสมอ
ครับ
แล้วก็ยอดออกมาแบบพร้อมกัน แล้วก็ คือใบหนาใบเขียวใบเข้ม ครับแล้วก็ต้นอะไรมันอ้วน ครับ มันขยายครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ ไส้เดือนอะไรขี้ไส้เดือนในที่ดินมันเยอะมันเพิ่มขึ้น
อ๋อ
ครับ
ครับ
ก็แสดงให้รู้ว่ามันเริ่มที่จะปรับสภาพ ได้
ได้มา
ครับ
โอ้นะครับนี่ก็หมายความว่าและตอนที่มันเป็นดอกเป็นอะไรเนี่ยช่วยอธิบายผมฟังนิดเถอะครับใบดีแล้วดอกตอนเป็นดอกมันเป็นยังไง
ตอนเป็นดอกมันก็คือดอกที่ออกมาคือมันก็สมบูรณ์
ครับ
ก้านขั้ว ใหญ่
ครับ
เขียว ครับคือสดมีความสดชื่นนะครับคือ มันสมบูรณ์
โอ้ <laughs> มีความสมบูรณ์มาสดชื่น ตอนนี้อ่ะพาดผ่านตรงนั้นก็ได้มาถึงที่ลูกที่ผลในขนาดนี้เลยดีกว่า
ครับ
มันเป็นยังไงครับลักษณะลูกมันพอใจไหมความที่เรียกว่าความสมดุลความสมบูรณ์ของมันเนี่ยเป็นยังไงครับ
ความสมดุลของลูกผมก็พอใจครับว่าหนามอะไรมันก็เขียว
ครับ
ครับแล้วก็ทรงลูกก็ กลม
ผมอยากถามนิดเดียวว่าครับ ตอนที่ปี66อ่ะถูกไหมครับที่ ตอนที่มันอายุ6ปีอ่ะถูกไหมครับ6ปีนั่นอ่ะเราใช้เคมีทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ตอนที่ได้มา25 ตันนะ
ใช่
ใช้เคมีทั้งหมดเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีสารเคมีกำจัดศัตรูพืชก็ตามทีใช้เคมีตามที่เรารู้จักบรรพบุรุษมา
ใช่ใช่ ครับ ใช่
อันนั้นได้25 ตัน ปีเนี้ยหลังจากที่เราใช้เรายังใช้เคมีร่วมด้วยไหมครับ ทั้งปุ๋ยเคมีทั้งเคมีปราบศัตรูพืช
ก็คือหลังจากเก็บเกี่ยวจนถึงจะเอาดอกครับก็คือในช่วงนั้นคือไม่ได้ใช้ สารเคมี ก็คือมาใช้ของเวอร์เพน
สามเกลออย่างเดียวเลย
ใช่
ครับ
ครับเป็นตัวคือทำใบแล้วก็ อะไรคือชุดใบชุดหนึ่งชุดสองนี่คือหมายถึงไม่ได้ใช้ตัวบำรุงอื่นมาช่วย ครับ
อ๋อใบชุด1ชุด2นี่คือสามเกลออย่างเดียวเลย
ใช่ใช่
นะครับ
ครับ
พอใช้สามเกลอแล้วเนี่ยครับความแตกต่างนะครับที่ปีตอนอายุ6 ปีปีนี้7 ปีนะครับตอน6 ปีเนี่ยเราใช้ทั้งเคมีปุ๋ยเคมีทั้งสารบำรุงต่างๆต้นเนี่ย ปีนั้นอะ ตอนอายุ6 ปีเราใช้ไปเท่าไหร่ครับ
6 ปีต้นทุนก็ใช้ประมาณ
ต้นทุน
300,000 ครับ
300,000นะ
ครับ
แล้วปีนี้ครับอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เราใช้ต้นทุนนะครับมันเพิ่มหรือน้อยลงครับ
ก็น้อยลงอะครับเพราะว่าคือในช่วงเราทำใบชุดหนึ่งชุดสองนี่คือเราไม่ได้ใช้ ตัว บำรุงอื่นมาช่วย ครับ
อ๋อ
ก็คือใช้แต่ไอ้
ก็ในส่วน สามเกลอ
ใช่ครับ
อ๋อดังนั้น ผมถามนะครับในรายละเอียดว่า ปีนี้เห็นว่าสภาพเมื่อกี้บ่นก่อนที่จะมากับผมเนี่ยว่าปีนี้อากาศมันเหวี่ยงอากาศมันรวนสภาพน้ำสภาพอะไรต่างๆเนี่ย ในฐานะที่เวลาเนี้ยมันเกิดอาการรวนเลอย่างเนี้ย ต้นทุนของเราเนี่ยมันสูญหายไปกับอะไรบ้างครับในเรื่องของภาวะอากาศเหวี่ยงเกิดมรสุมอะไรกับเราบ้างเล่า
ก็น้ำครับเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับพายุที่เจอ
ครับ
ครับ
ปีนี้พายุเข้า
ใช่ครับก็นี่ไม่เมื่อไม่กี่วันก็ปาไป200-300 ลูก
พายุเข้า
<laughs> ครับแล้วก็ต้น
กำลังจะเก็บนี่นะ
ใช่แล้วก็ต้นล้มไป3
ใช่
ต้น ด้วยครับ
โอ้ เนี่ยครับเรามาถ่ายทำขนาดนี้นะครับในเดือนพฤษภาคม
ค่ะ
วันที่29นะครับแล้วก็2567จะเก็บเนี่ยครับประมาณวันไหนครับ
วันที่15ครับ
15 มิถุนายน 2567 แต่ก่อนหน้านี้ครับไม่กี่วันท่านคิดดูสิครับลูกกำลังได้ 4-5 กิโลแล้วนะครับ
ใช่ใช่
หายไปกี่ตันนะครับ300 ลูกเนี่ย
ก็ประมาณตันกว่าๆครับ
ตันกว่าฝ่านี่คือความที่เรียกกันว่าหัวใจเกษตรกรแทบจะล่วงไปตาตุ่มครับที่สำคัญครับน้ำปีนี้ก็เห็นว่าขาดแคลน
ใช่ก็ต้องหมุนเวียนเวลาในการลด
ลดยังไงครับ
ก็คือสองฝั่งก็คือฝั่งหนึ่งช่วงเช้าฝั่งหนึ่งช่วงเย็นเพื่อที่จะคอยน้ำขึ้นมาเติม เพื่อที่จะได้ลด แต่ถ้าเกิดว่ารดพร้อมกันก็คือน้ำมัน
ไม่พอ
ไม่พอ
เหรอครับ
ครับ
หมายความว่าสองช่วงก็คือมีถนนกั้นกลางนะครับสวนเนี่ยข้างนู้นเนี่ยรอไปก่อน
ใช่ ใช่
ข้างเนี้ยได้ก่อน
นี่เช้านู่นก็เย็น
นี่เช้านู่นเย็น
ใช่
ทานไม่พอดีกัน <laughs> ดังนั้นในสภาวะอากาศเหวี่ยงเนี่ยอากาศรวนปรวนแปรต่างๆเนี่ยพี่บอยคิดว่า สามเกลอเนี่ย ช่วยในส่วนไหนบ้างครับเพราะว่าเห็นว่าร่วงไปตั้งเป็นตัน300กว่าลูก
ครับก็ช่วย ก็คือขั้วรู้สึกว่ามันเหนียว ขั้ว แล้วก็ จากที่ว่ามันเจอสภาวะไฟแรงครับ
ครับ
มันก็ยัง หนามทุเรียนอะไรมันยัง มีความเขียว ครับแล้วก็ทั้งที่น้ำมันก็ไม่ได้เยอะ ที่เราให้ตามสเปคนะครับ แต่มันก็ยังยื้อไว้ได้
ก็คือ รูปยังได้รูปทรงอยู่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่รูปลูกขาดน้ำผลขาดน้ำไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าเขาสามารถดำรงอยู่ได้ผมอยากให้พี่บอยได้บอกว่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ปีนี้ ในภาวะอย่างเนี้ยนะครับ ทุเรียนเป็นอย่างเนี้ยนะครับ เราคาดว่าจะได้กี่ตันครับปีที่แล้วเท่าไหร่
ก็ใช่ก็ตั้งเป้าไว้ก็
25 ตัน
คือจากที่เจอวิกฤตมาหลายๆอย่างก็คือขอแค่ ให้มันเท่าเดิมมันก็โอเคแล้ว ปีนี้
อ๋อถูกไหมครับ
<laughs> ใช่ครับจากที่ว่าวิกฤตที่เจอผ่านที่ผ่านมา
เพราะก็หายไปตั้งตันหนึ่งแล้วนี่
ใช่
ถูกไหมครับ
ทั้งลมทั้ง
วิกฤตเยอะทั้งลมทั้งเลข
น้ำ ครับ
ก็ได้25 ตัน ก็
ก็โอเคนะ
อาจจะอัพด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับแต่ว่าถือว่า มีความเสียหายเกิดขึ้นหายไปทั้ง2ต้นนะครับ
<laughs> สามต้น
ก็ถือ 3ต้นเลยละครับโอ้โหล้มกันเห็นก็ถือว่าภาวะนี้ครับพี่บอยครับในฐานะที่เราอยู่ในทั้งเป็นนักวิศวะเป็นทั้งนักเกษตรนะครับ
ต้นค่ะ
แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับสวนเกษตรกรโดยเฉพาะคนที่อยู่ในอำเภอเวียงสะนี่ครับที่ปลูกเหมือนกับเราเนี่ยก็เจอภาวะแบบเรา
ใช่
อยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรที่เจอวิกฤตแบบเราเจอความผันผวนทางธรรมชาติแบบเราอย่างไรเกี่ยวกับสามเกลอครับ
ก็ต้อง ลองใช้ครับเพราะว่า บางครั้งคือ มันก็มียาหลายๆอย่างที่ว่ามันแล้วแต่คนจะเนี่ยครับแต่จริงๆมันต้องทดลองใช้ มันถึงจะแบบรู้ครับถึงจะรู้ผล
นั่นครับนั่นคือคนหนุ่มรุ่นใหม่นะครับที่วาดแผนการของชีวิตไว้ทุกอย่างไปเดินหนทางที่ตัวเองชอบสักพักหนึ่งเพื่อสังคมแล้วก็กลับมากับครอบครัวดูแลครอบครัวอย่างนี้ในฐานะพี่ทิพย์ครับมองเห็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในสวนของน้องบอยในฐานะที่ปรึกษาอย่างไรครับ
ค่ะจากเมื่อก่อนนะคะที่เข้ามาครั้งแรก เหลืองเยอะมากนะคะ แล้วก็ต้นป่วยนะคะ ต้นโทรมมากๆนะคะ แต่พอมาเห็นวันนี้โอ้ชื่นใจมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พี่น้องเกษตรกรที่ยังลังเลอยู่เนาะนะคะ ยังไม่มั่นใจในเรื่องของคู่หูมหัศจรรย์และก็ปุ๋ยหญิงเกษตรนะคะ ให้มั่นใจได้เลยนะคะ ทดลองใช้ดูนะคะ แล้วก็เราจะได้เห็นว่าพืชมันเป็นคนตอบโจทย์ของเราของมันเองนะคะ เพราะว่าอะไรก็โกหกไม่ได้เนาะเพราะว่าต้นพืชเนี่ยค่ะเขาแสดงอาการของเขาเองว่ามันโอเคหรือเปล่านะคะ ลองดูนะคะ ถ้ายังไม่มั่นใจนะคะ รับรองว่าคู่หูมหัศจรรย์และก็ปุ๋ยหญิงเกษตรของเรานะคะ ช่วยแก้ปัญหาวิกฤตให้กับพี่น้องชาวสวนได้นะคะ
โอ้โห นี่คือพลังแห่งความยั่งยืนด้านการเกษตร ที่นักการเกษตรยุคใหม่ รวมในหัวใจของวิศวะเครื่องกลอยู่ในคนคนเดียว หลักเหตุหลักผลเขามีครับ ที่สำคัญครับ คนอายุ 35 ปี มองเห็นความเปลี่ยนแปลงของโลกนี้เกิดขึ้น ทั้งภาวะต่างๆ แล้วเขาก็มองว่าผลิตภัณฑ์สามเกลอช่วยเขาในการที่จะดำรงชีวิตทางการเกษตรของเขาได้อย่างยั่งยืน วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืน ภูมิใจ ภาคภูมิใจ และที่สำคัญครับ ชื่นใจกับความเป็นหนุ่มเป็นสาวของคนรุ่นใหม่ที่หันมาใช้สามเกลอวันนี้เราจะติดตามนะครับทุกๆสวนที่มีพลังคนหนุ่มรุ่นใหม่กับความยั่งยืนทางการเกษตรมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนนั้นขอขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับ
ที่ได้ให้ความรู้ความยั่งยืนทางการเกษตรกับคนไทยทั่วประเทศในการปลูกพืชทุกอย่างนะครับ วันนี้มิสเตอร์เกษตรก็ขออนุญาตลาไปก่อน โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ วันนี้สวัสดีครับ